ครับได้ครับ นี่ก็
ขอดูตอนเปิดดิ อุ้ยเตนิววะสั้น
ยืนท่ายืนแต่ไม่รู้จะเอามือตรงไหน
ล้วงกระเป๋าอะแล้วทำไมผมพี่เป็นแหลมอย่างเงี้ยทั้งคู่เลย
ดูนี่นี่นี่ทำมือเห็นปะ
มันเป็นเทรนด์จ้ะ
เออไม่ไหวว่า
เหมือนเดิม
ไม่ใช่ไม่หมายถึงว่าวิธีการพูดอะไรมันแบบมันเข้าใจป่ะมันแบบเออ
เฮ้ยกอดกอดกอดหนึ่ง
君の虜にな
เอาจริงเขาก็จิ้นกันมานานแล้วเหมือนกันนะ
เหรอ
เขาก็น่ารักกันมานานแล้วเพิ่งสังเกตเนี่ย ตอนนี้โอบขึ้นมานิดนึงป่ะ
เออใช่ใช่มีพุงด้วย
เอาดิ ขอดู ไม่เอา พี่แต่ดูของมุกวนไปวนมาตั้งหลายรอบเฮ้ยดูดิ
โอเค เฮ้ย เออ
君の虜になってし
โอ๊ย
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้ดูสักซีนเลยพี่ อ่ะข้ามข้ามข้ามหนูเห็นหน้าพี่แล้ว
อันนี้คือเหมือนย้อนอดีตมั้ง
แล้วมีพี่เตชุดนักเรียนปะ
กูไม่รู้ว่าน้องคุยกับมึงอยู่อ่ะ
ปื้มปื้ม
มึงไม่รู้เหรอ
พี่เป็นอะไร
เป็นนักเลง
นักเลงเนิร์ดเลย
หรือ เราเนื้อเลยเลยเป็นนักเลงเลย
โอเค
เอ้ยยังไงนักเลงปะล่ะ
อยากเท่
รู้คนเดียวแม่งโคตรหมาเลยว่ะ เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเรา
ไม่ต้อง
ถอดเสื้อทำไมอ่ะประเด็นแบบนักเลงอ่ะ
ต้องแบบว่า
เออ